สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Listen to Education News มาแบ่งปันข่าวสารทางการศึกษาร่วมกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 4 นะครับในเรื่องของเกณฑ์ PA สายการสอนนะครับว 9/2564 นะครับเข้าสู่หมวดที่ 3 กันแล้ว พร้อมแล้วนะครับไปกันเลยครับ ในหมวดที่ 3 นะครับในเรื่องของ หลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูนะครับมีวิทยาฐานะครูชำนาญการและเลื่อนเป็น วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หลักเกณฑ์มีดังนี้นะครับข้อที่ 1 ผู้ขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการหรือว่าขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับต้องมีคุณสมบัตินับถึงวันที่ยื่นคำขอต่อไปนี้นะครับผม การขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับต้องมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งครูมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกันหรือว่าดำรงตำแหน่งอื่นที่กคศ.เทียบเท่านะครับ สำหรับการขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษต้องมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกันหรือว่าดำรงตำแหน่งอื่นที่กคศ.เทียบเท่านะครับ 1.2 ครับการ มีการพัฒนางานตามข้อตกลงในตำแหน่งครูนะครับหรือในวิทยาฐานะ ครูชำนาญการแล้วแต่กรณีนะครับในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 3 รอบการประเมินโดยในแต่ละรอบการประเมินนะครับต้องมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด แล้วก็มีผลการประเมินไม่ต่ำกว่า70%นะครับ 1.3 นะครับมีวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพโดยในช่วง ระยะเวลา ย้อนหลัง 4 ปีนะครับต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยที่หนักกว่าโทษภาคทัณฑ์หรือไม่เคยถูกวินิจฉัยชี้ขาดทางจรรยาบรรณนะครับวิชาชีพที่หนักกว่าภาคทัณฑ์หากปีใดข้าราชการครูถูกลงโทษทางวินัยหนักกว่าโทษภาคทัณฑ์นะครับหรือว่าถูกวินิจฉัยชี้ขาดทางจรรยาบรรณวิชาชีพที่หนักกว่าภาคทัณฑ์ก็ไม่ให้นำระยะเวลาปีนั้นมาใช้เป็นคุณสมบัติตามข้อนี้ กรณีผู้ขอมีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขการลดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งหรือว่าการดำรงตำแหน่งการดำรงวิทยาฐานะของผู้ขอมีนะครับหรือว่าขอเลื่อนวิทยาฐานะตามที่กคศ.กำหนดให้ลดระยะเวลาตามหลักเกณฑ์ข้อ 1.1 นะครับให้เหลือ 3 ปีติดต่อกันโดยมีการพัฒนางานตามข้อตกลงตามหลักเกณฑ์นะครับข้อที่ 1.2 จำนวน 2 รอบการประเมินและก็การลดช่วงระยะเวลาตามหลักเกณฑ์ข้อ 1.3 เหลือ 3 ปีครับ สำหรับข้าราชการครูที่ปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจนะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สงขลานะครับตรงนี้มีวงเล็บว่าเฉพาะพื้นที่อำเภอ เทพานะครับสะบ้าย้อย นาทวีแล้วก็จะนะนะครับ หากประสงค์จะขอมีขอเลื่อนโดยใช้สิทธิ์นับระยะเวลาทวีคูณตามระเบียบสำนักนายกนะครับว่าด้วยการ บำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ ปฏิบัตินะครับปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2550 นะครับให้สิทธิ์นับระยะเวลาทวีคูณคุณสมบัติข้อที่ 1.1 โดยมีการพัฒนางานตามข้อตกลงนะครับตามข้อ 1.2 ในช่วงระยะเวลาย้อนหลังนะครับจำนวน 1 รอบการประเมิน มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพตามข้อ 1.3 ในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 2 ปีนะครับแล้วก็เป็นข้าราชการครูที่ปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในจังหวัดที่ได้กล่าวมาข้างบนนะครับมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 1 ปีติดต่อกันนับถึงวันที่ยื่นคำขอครับ ทั้งนี้นะครับให้ผู้ขอแล้วก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้รับรองข้อมูลหลักฐานและก็คุณสมบัติของผู้ขอ หากภายหลังการตรวจสอบพบว่าคุณสมบัติไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนี้ให้ถือว่าขาดคุณสมบัติครับ 2นะครับผู้ขอต้องผ่านการประเมิน2ด้านนะครับดังนี้ด้านที่1ก็เป็นด้านทักษะการจัดการเรียนรู้แล้วก็การจัดการ ชั้นเรียนนะครับพิจารณาจาก 1 ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ในการ จัดการเรียนรู้นะครับ ตามที่ปรากฏในไฟล์วิดีโอนะครับแล้วก็บันทึกการสอนในวิชาสาขากลุ่มสาระการเรียนรู้ซึ่งผู้ขอได้จัดทำแล้วก็นำไปใช้สอนจริงในช่วงที่ดำรงตำแหน่งครูหรือว่าดำรงตำแหน่งวิทยาฐานะครูชำนาญการแล้วแต่กรณีนะครับอันที่2ที่จะต้องมีก็คือไฟล์วิดีทัศน์จำนวน2ไฟล์ประกอบด้วยไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนที่แสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตาม มาตรฐานนะครับวิทยาฐานะที่ขอรับการประเมินซึ่งสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอตามข้อ 1 โดยมีรูปแบบตามที่กคศ.กำหนด นะครับ ไฟล์อันที่ 2 เป็นไฟล์ วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ครับ ด้านที่2นะครับเป็นด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน พิจารณาจากผลงานนะครับหรือผลการปฏิบัติของผู้เรียนที่ปรากฏนะครับภายหลังจากการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนตามไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนที่เสนอไว้นะครับในด้านที่ 1 โดยให้นำเสนอในรูปแบบไฟล์ดิจิตอลนะครับเช่นไฟล์วิดีทัศน์ไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์ PDF นั่นเองนะครับ แล้วก็ ข้อที่3นะครับการประเมินด้านที่ 1 แล้วก็ด้านที่2นะครับหากไม่มีคณะกรรมการการประเมินนะครับ ให้ขออภัยนะครับให้มีคณะกรรมการการประเมินจำนวน3คนโดยประเมินผ่านระบบของ DPA ตามที่กคศ.กำหนดครับ 4นะครับเกณฑ์การตัดสินผู้ที่ผ่าน เกณฑ์การประเมินต้องได้คะแนนแต่ละด้านดังนี้นะครับด้านที่ 1 ก็คือด้านทักษะการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วก็การจัดการชั้นเรียนต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 ครับสำหรับการขอมีขอเลื่อนนะครับ สำหรับการขอมีวิทยาครูชำนาญการแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 70 นะครับสำหรับชำนาญการพิเศษนะครับผมด้านที่ 2 ก็คือด้านผลการเรียนรู้ของผู้เรียนต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละท่านนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 นะครับสำหรับการขอมีขอเลื่อน ครูชำนาญการนะครับแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 70 สำหรับชำนาญการพิเศษนะครับ การพิจารณาการอนุมัติการประเมินนะครับให้กสจ.นะครับหรืออกคศ.ที่กคศ.ตั้งนะครับแล้วก็ ตรงนี้แล้วแต่กรณีนะครับเป็นผู้อนุมัติโดยให้มีผล ไม่ก่อนวันที่สถานศึกษานำข้อมูลคำขอพร้อมทั้งหลักฐานประกอบการประเมินครบถ้วนสมบูรณ์เข้าสู่ DPA ครับ สำหรับกรณี สถานศึกษาที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับรองรับในระบบแบบนี้การประเมินดังกล่าวก็ มีสถานศึกษาไม่มีเทคโนโลยีที่จะรองรับการประเมินดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพนะครับหรือว่ามีเหตุผลจำเป็นอื่นๆเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการได้มีหนังสือส่งคำขอหลักฐานเกี่ยวกับการประเมินในรูปแบบไฟล์ดิจิตอลให้สำนักงานเขต พื้นที่การศึกษานะครับสำนักงานกศน.จังหวัด หรือว่ากรุงเทพมหานครหรือว่าสำนักงานกศน.แล้วแต่กรณีตรวจสอบและก็รับรองคุณสมบัตินะครับแล้วก็นำข้อมูลเข้าสู่ระบบ DPA แทนสถานศึกษานะครับ ให้มีผลไม่ก่อนวันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับสำนักงานกศน.จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับหรือสำนักงานกศน.แล้วแต่กรณีนำข้อมูล คำขอพร้อมทั้งหลักฐานประกอบการประเมินครบถ้วนสมบูรณ์เข้าสู่ระบบ DPA ครับ ข้อที่6นะครับเมื่อกสจ.หรือว่าอกคส.ที่กคส.ตั้งแล้วแต่กรณีพิจารณานะครับผลการประเมินและมีมติประการใดแล้วให้ถือเป็นที่สิ้นสุด ข้อที่7ครับ ให้พิจารณาดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้โดยเคร่งครัดนะครับแล้วก็เป็นไปตามหลักการบริหารการบ้านเมืองที่ดีนะครับหากภายหลังตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการดำเนินการโดยจงใจหรือว่าประมาทเลินเล่อนะครับไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้หรือว่ามีการดำเนินการที่มิชอบใดๆให้ถือเป็นความรับผิดชอบของผู้มีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องและเป็นความผิดทางวินัยแล้วแต่กรณีนะครับผม วิธีการนะครับ1ก็คือผู้ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ข้อที่1แล้วก็ประสงค์จะขอมีวิทยาฐานะหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะให้ยื่นคำขอต่อสถานศึกษาได้ตลอดปีภาคเรียน1ครั้งนะครับภาคเรียนละ1ครั้งเพื่อให้สถานศึกษานำข้อมูลเข้าสู่ระบบ DPA นะครับพร้อมหลักฐานดังต่อไปนี้ 1.1 ครับผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในช่วงระยะเวลา ย้อนหลัง3รอบการประเมินนะครับหรือว่า2รอบ การประเมินหรือว่า1รอบการประเมินแล้วแต่กรณีในรูปแบบของ PDF ครับ 1.2 นะครับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้จัดการเรียนรู้ตามที่ปรากฏในไฟล์วิดีโอนะครับบันทึกการสอน ในวิชาสาขากลุ่มสาระในรูปแบบของ PDF จำนวน1ไฟล์นะครับ แล้วก็ 1.3 เป็นไฟล์วิดีทัศน์จำนวน2ไฟล์ประกอบด้วย ไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนนะครับซึ่งสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอในข้อ 1.2 นะครับจำนวน1ไฟล์ แล้วก็ไฟล์วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับที่เสนอในข้อ 1.2 จำนวน1ไฟล์ 1.4 ครับผลการเรียนของผู้เรียนครับซึ่งเป็นผลงานหรือว่าผลการปฏิบัติของผู้เรียนที่ปรากฏภายหลังจากการจัดการเรียนรู้นะครับตามไฟล์วิดีทัศน์ใน ที่ใช้ในการบันทึกนะครับจำนวนไม่เกิน3ไฟล์ทั้งนี้เนี่ยหากผู้ขอมี จะยื่นคำขอครั้งใหม่ในวิทยาฐานะเดิมจะต้องได้รับหนังสือแจ้งมติไม่อนุมัติผลการประเมิน คำขอที่ยื่นไว้เดิมก่อนนะครับ 2. ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับตรวจสอบรับรองคุณสมบัติรวมทั้งหลักฐานของผู้ขอตามที่กำหนดไว้ในวิธีข้อที่ 1.1 ถึง 1.4 นะครับก่อนนำข้อมูลคำขอพร้อมทั้งหลักฐานเข้าสู่ระบบ DPA เพื่อส่งผ่านข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่สำนักงานกศน.จังหวัดหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาแล้วแต่กรณีโดยเร็วด้วยนะครับ สำหรับสถานศึกษาที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานด้านเทคโนโลยีนะครับตรงนี้จะเหมือนกับด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกครั้งนะครับสำหรับสถานศึกษาที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศรองรับ นะครับตรงนี้เนี่ยคือให้เขตเป็นผู้ดำเนินการเนาะ 3. กรณีผู้ขอสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานหรือว่า สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับศูนย์การศึกษานอกเรียนอำเภอสำนักงานกศน.ให้สำนักงานเขตพื้นที่หรือสำนักงานกศน.จังหวัดกรุงเทพมหานครส่งผ่านข้อมูลไปยังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือสำนักงานกศน.แล้วแต่กรณีเพื่อตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณสมบัติรวมทั้งหลักฐานข้อมูลนะครับหลักฐานของผู้ขอตามที่กำหนดไว้ตั้งแต่ 1.1 ถึง 1.4 จากระบบ DPA ครับ สำหรับผู้ขอนะครับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวะหรือว่าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษาแล้วก็สถานศึกษาที่ขึ้นตรงต่อสำนักงานกศน.นะครับให้ส่วนราชการดังกล่าวตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณสมบัติรวมทั้งหลักฐานของผู้ขอตามที่กำหนดใน วิธีการข้อ 1.1 ถึง 1.4 นะครับจากระบบ DPA ก่อนดำรงตำแหน่งต่อไปนี้ 4 นะครับเมื่อหน่วยงานการศึกษาหรือว่าส่วนราชการแล้วแต่กรณีนะครับตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าผู้ขอเป็นผู้ไม่มีคุณสมบัติหรือ ข้อมูลคำขอแล้วก็หลักฐานที่กำหนดไว้ใน 1.1 ถึง 1.4 เนี่ยไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ครบถ้วนนะครับให้ส่ง เรื่องคืนพร้อมเหตุผลผ่านระบบ DPA ไปยังสถานศึกษาโดยเร็วนะครับเพื่อแจ้งให้ผู้ขอทราบ 5 นะครับให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด หรือว่าส่วนข้าราชการนะครับ เสนอกสจ.หรือว่าอกคส.ที่กคส.ตั้งแล้วแต่กรณีนะครับ เห็นชอบ ให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด หรือว่าส่วนราชการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินด้านที่1นะครับ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน ด้านที่2 ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนจากบัญชีรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิที่กคส.กำหนดจำนวน 3 คนต่อผู้ขอ 1 คนนะครับ ทั้งนี้การกำหนดบัญชีรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็การแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินนะครับ ให้ดำเนินการผ่านระบบ DPA ตามที่กคส.กำหนด ข้อที่6นะครับให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับ หรือว่าส่วนราชการแล้วแต่กรณีส่งผ่านข้อมูลของผู้ขอจากระบบ DPA นะครับ ให้คณะกรรมการการประเมิน ดำเนินการประเมินให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการคู่มือการประเมินนะครับ คู่มือการใช้งานระบบ DPA ที่กคส.กำหนด ทั้งนี้เนี่ยควรดำเนินการประเมินให้แล้วเสร็จโดยเร็วนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำขอนะครับ แล้วก็ หลักฐานได้รับคำขอหลักฐานผ่านระบบ DPA ที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เมื่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับ หรือว่าส่วนราชการได้รับผลการประเมิน ทั้ง3คนแล้วจากทั้ง3ท่านแล้วเนี่ยให้นำผลการประเมินนะครับ เสนอกสจ.หรือว่าอกคส.ที่กคส.ตั้งนะครับ แล้วแต่กรณีพิจารณาอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัติ ข้อที่7นะครับก็คือการขอมีวิทยาฐานะหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะสำหรับผู้ที่จะเกษียณอายุราชการนะครับ ให้ผู้ขอยื่นคำขอพร้อมหลักฐานที่กำหนดไว้ใน ข้อที่ 1.1 ถึง 1.4 นะครับ ต่อสถานศึกษา เพื่อดำเนินงานตาม วิธีการที่กำหนดโดยให้สถานศึกษานำข้อมูลดังกล่าวเข้า DPA ภายใน 30 กันยาครับ ข้อที่8นะครับ การพิจารณาดำเนินการของกคส.หรือว่าอกคส.ที่กคส.ตั้ง ให้กสจ.หรือว่าอกคส.ที่กคส.ตั้ง แล้วแต่กรณีพิจารณาผลการประเมินของกรรมการทั้ง3ท่านและมีมติอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัตินะครับ แล้วให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือว่าส่วนราชการแล้วแต่กรณีแจ้งมติเป็นลายลักษณ์อักษรผ่านระบบ DPA นะครับให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัด หรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับสำนักงานสถานแล้วก็สถานศึกษานะครับเพื่อแจ้งให้ผู้ขอนั้นทราบ 9 นะครับการแต่งตั้ง 9.1 วิทยาฐานะครูชำนาญการ กรณีกสจ.หรือว่าอกคส.ที่ กคศ.ตั้งแล้วแต่กรณีนะครับมีมติอนุมัติให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา 53 นะครับสั่งแต่งตั้งให้มีวิทยานะครูชำนาญการและให้ได้รับเงินเดือน นะครับอันดับคศ2กรณีที่ได้รับเงินเดือนถึงขั้นสูงของอันดับคศ2แล้วนะครับให้ได้ รับ เงินเดือนสูงกว่าขั้นสูง ของอันดับคศ2ได้นะครับตามกฎของกคศ.ว่าด้วยการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับเงินเดือนสูงกว่านะครับ หรือว่าต่ำกว่าขั้นต่ำหรือว่าสูงกว่าขั้นสูงของอันดับนะครับ 9.2 วิทยานะครูชำนาญการพิเศษกรณีที่กสจ.หรือว่าอกคศ.ที่กคศ.ตั้งแล้วแต่กรณีมีมติอนุมัตินะครับให้ ผู้มีอำนาจตามมาตราที่ 53 นะครับสั่งแต่งตั้งให้เลื่อนเป็นวิทยานะครูชำนาญการพิเศษและให้ได้รับเงินเดือนในอันดับคศ3กรณีที่ได้รับเงินเดือนถึงขั้นสูงสุดของคศ3แล้วให้ได้รับเงินเดือนสูงกว่าขั้นสูงสุดของคศ3ได้ตามกฎของกคศ.ว่าด้วยการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับเงินเดือนสูงกว่าหรือต่ำกว่าขั้นต่ำหรือสูงกว่าขั้นสูงของอันดับครับ สำหรับข้าราชการครูที่ใช้สิทธินับระยะเวลาทวีคูณตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วย บำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับใน การขอวิทยานะครูชำนาญการหรือว่าเลื่อนเป็นครูชำนาญการพิเศษ เมื่อได้รับการแต่งตั้งนะครับให้มีหรือว่าเลื่อน หากจะย้ายไปดำรงตำแหน่งหรือไปปฏิบัตินอกเขตนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ จะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวไม่น้อยกว่า3ปี นับตั้งแต่วันที่มีผลอนุมัติให้มีวิทยานะหรือว่าเลื่อนวิทยานะ เว้นแต่มีเหตุผลความจำเป็นพิเศษ กรณีผู้ที่มาช่วยปฏิบัติราชการในเขตพื้นที่ จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลานะครับ เฉพาะพื้นที่อำเภอเทพานะครับสะบ้าย้อยนาทวีนะครับแล้วก็จะนะ เมื่อได้รับ การแต่งตั้งนะครับให้ มีวิทยานะครูชำนาญการหรือ เลื่อนเป็นวิทยานะครูชำนาญการพิเศษหากจะขอกลับสังกัดเดิมนะครับหรือขอไปช่วยปฏิบัติราชการนอกเขตพื้นที่ จะต้องมีระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวไม่น้อยกว่า 3 ปี นับตั้งแต่ที่มีผลอนุมัติให้มีหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะเว้นแต่มีเหตุผลจำเป็น ทั้งนี้เมื่อออกคำสั่งบรรจุและแต่งตั้งในแต่ละวิทยาฐานะตามคำขอตามข้อที่ 9.1 และก็ 9.2 แล้วนะครับ ให้ส่งสำเนาคำสั่งผ่านระบบ DPA ไปยังสำนักงานกคศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสถานศึกษา กรณีที่ไม่สามารถดำเนินการนะครับ หรือมีปัญหาทางการปฏิบัตินะครับ ที่มันไม่ตรงกับหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ในหมวดที่ 3 ให้กคศเป็นผู้วินิจฉัยครับ ก็จบนะครับในหมวดที่ 3 เนื้อหาพอสมควรเลยนะครับผมครั้งต่อไปก็จะเป็นในหมวดที่ 4 นะครับ ในหมวดที่ 4 เราจะพบกันครั้งต่อไปสำหรับ นี้นะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ